สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เที่ยวให้ทั่วถ่ายให้สวย Channel คลิปนี้จะไป solo camping ที่วนอุทยานปราณบุรี คลิปนี้โดนฝนแน่ๆ ได้ไงครับ เห็นเมฆฝนตั้งเขามาแล้ว แล้วเราก็เจอจนได้ครับ เจออย่างที่เห็นตกหนักเลย พอผ่านตัวเมืองเพชรบุรีก็ไม่มีฝนแล้ว
ชิดซ้ายตรงทางแยก
เลี้ยวเข้าชะอำหัวหินยาวไปครับ ขับผ่านไปเลยครับ ไม่ได้แวะ ถึงตัวเมืองหัวหินและขับต่อไปปราณบุรีอีกประมาณ สิบห้า กิโลเส้นทางช่วงนี้คดเคี้ยวนิดหน่อย แต่ผิวถนนเรียบวิ่งสบาย ตัดก็มาถึงบริเวณวนอุทยานเลยนะครับ แต่ก่อนเข้ามาจะพบจุดตรวจวัดอุณหภูมิก่อน และอีกจุดหนึ่งคือจุดลงทะเบียนที่สำนักงานถ้าจะเข้ามากางเต็นท์ ค่ากางเต็นท์ก็ ห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับ มีที่จอดรถไว้อย่างเป็นสัดส่วนสะดวกสบาย ไม่แนะนำให้จอดนอกพื้นที่ที่จอดรถนะครับ เพราะว่ารถอาจจะติดหล่มบนผิวทรายได้ พาเดินดูบริเวณรอบเพื่อหาจุดกางเต็นท์ก่อน ด้านหน้าโน้นก็จะเป็นชายหาดริมทะเลแล้ว ส่วนบริเวณที่เห็นก็จะเป็นลานกางเต็นท์ที่สะดวกหน่อย เพราะอยู่ใกล้ห้องน้ำและก็ใกล้ที่จอดรถสะดวกในการขนย้ายอุปกรณ์ และก็มีปลั๊กไฟไว้ให้ด้วย ปล่อยไฟให้ใช้ช่วงเวลาเย็นถึงค่ำ ได้ที่กางเต็นท์แล้ว แล้วก็ได้ทำการกางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มาเดินเล่นกินลมชมวิวบริเวณชายหาดกันหน่อย ได้เวลาอาหารค่ำแล้ว จะว่าไปก็ไม่เชิง เพราะไม่ได้เตรียมอาหารไว้เลย ประเดิมเปิดใช้เตาครั้งแรก ซื้อไว้นานแล้ว ไม่ได้เอามาใช้เลย ส่วนใหญ่ไปอุทยานมีกฎคือห้ามปิ้งย่าง เลยไม่ได้นำมาใช้สักที เหมาะสำหรับ หนึ่งถึงสอง คนกำลังดี และนี่คืออาหารมื้อเย็นนี้ ถามตัวเองว่าทำไมชีวิตมันง่ายอย่างนี้ แล้วก็มีคำตอบให้กับตัวเองว่า แล้วจะทำให้มันยากไปทำไม ว่าแล้วก็เอาน้ำชามะลิมาดื่มให้ชื่นใจดีกว่า จะว่าไปบรรยากาศตอนนี้ก็ดีมากเลยนะ ตอนแรกก็กลัวจะเจอฝน โชคดีตอนนี้ฝนไม่น่าจะตกแล้ว แสงจากดวงอาทิตย์เริ่มหมดลง ความมืดเริ่มเข้ามาเยือนแทนที่บรรยากาศแบบนี้แหละที่อยากได้มาสัมผัส จริงๆแล้วทริปนี้อยากได้ภาพกางเต็นท์บนชายหาดริมทะเล ในช่วงเวลาพลบค่ำกับช่วงเวลารุ่งเช้า ตอนนี้ได้แล้วหนึ่งช่วงเวลานั่งดื่มด่ำบรรยากาศยามค่ำพร้อมกับอาหารมื้อค่ำริมทะเล เวลานี้คลื่นนั้นเงียบสงบ เห็นดวงไฟจากเรือหาปลายามค่ำ แค่นี้ชีวิตที่เรียบง่ายอย่างผมก็มีความสุขแล้ว เนื่องจากลมทะเลไม่มีมาให้สัมผัส ยุงก็เริ่มมากวนใจเข้าให้แล้ว เลยจำเป็นต้องไปอาบน้ำแล้วก็เข้านอนก่อนนะครับ พรุ่งนี้เช้าเจอกัน สวัสดีเช้าวันใหม่ ตื่นมาพบกับงานศิลปะบนท้องฟ้าที่สวยงาม ที่สร้างสรรค์โดยธรรมชาติ เป็นรางวัลให้กับคนที่ตื่นเช้าได้มาพบเจอ เช้าวันนี้ก็สมความปรารถนาที่อยากได้ภาพบรรยากาศแบบยามเช้าตรู่แบบนี้ และที่โชคดีคือเมื่อคืนคือฝนไม่ตก แต่ในความโชคดีก็มีความโชคร้าย คือนอนร้อนอยู่ในเต็นท์ทั้งคืน เพราะไม่ได้เอาพัดลมติดมาด้วย แต่ก็ผ่านคืนอันร้อนรุ่มชุ่มไปด้วยเหงื่อไปได้ด้วยดี แต่ก็ถามตัวเองว่านอนไปได้ยังไง เช้าแบบนี้ที่ขาดไม่ได้คือกาแฟสักถ้วย ที่จะพาให้อารมณ์นั้นฟินไปกับบรรยากาศยามเช้าแบบนี้ไปถึงขีดสุด แสงสว่างยามเช้าก็เริ่มไล่ความมืดให้จางหายไปในเวลาไม่นาน ผมจึงขยับมานั่งให้ใกล้ชิดติดกับทะเลให้มากขึ้น เพื่อจะได้ภาพที่ต่างกันออกไป นั่งดูทะเลที่ไร้คลื่นซัดเข้าหาฝั่ง ดูช่างเป็นเช้าวันที่สงบเงียบจริงๆ ใครที่ต้องการหลีกหนีความสับสนวุ่นวาย ทะเลในยามนี้คงช่วยได้เป็นอย่างดีแสงจากดวงอาทิตย์เริ่มให้แสงสว่างมากขึ้น และมาพร้อมกับความร้อนที่มากขึ้นเช่นกัน อากาศเริ่มร้อน แดดเริ่มแรง คงต้อง move on ก่อนที่จะร้อนกว่านี้ แต่ขอเดินอาบแสงสีทองของดวงอาทิตย์ ที่ส่องตรงมาและสะท้อนจากผิวน้ำทะเล ดูสิครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง รอบตัวกลายเป็นแสงสีทองผ่องอำพัน สวยงามแบบที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน เป็นภาพที่สวยงาม และประทับใจผมเป็นอย่างมาก ไปเที่ยวกันต่อ ที่แรกก็ที่วนอุทยานนี่แหละครับ ทางเข้าก็อยู่ตรงข้ามกับสำนักงานวนอุทยานนี่เองครับ พาเดินชมป่าโกงกางที่มีอายุกว่าร้อยปีเลยทีเดียว เช้านี้แดดแรงมาก แต่อากาศยังคงไม่ร้อนเท่าไหร่ เพราะยังไม่สายมากนัก ระหว่างทางก็จะมีป้ายให้ความรู้เกี่ยวกับต้นไม้แต่ละชนิด ใครสนใจก็หยุดอ่าน ก็จะได้ความรู้และความเพลิดเพลินไปในตัว ช่วงนี้ก็จะเป็นต้นโปร่งแดง หนาแน่นมากจนเกิดร่มเงา ดูต้นและใบสมบูรณ์มาก แสดงว่าระบบนิเวศที่นี่สมบูรณ์มากๆ ระยะทางเดินบนสะพานไม้ก็ยาว พัน เมตร หรือ หนึ่ง กิโลเมตร เท่านั้นเอง เดินไปเรื่อยๆก็จะกลับมาที่จุดเดิมตรงทางเข้า ตอนเดินก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะกลับมาที่เดิม พอเดินมาสุดทางก็ถึงได้รู้ว่า นี่มันจุดที่เราเริ่มเดินเข้ามานี่นา บรรยากาศระหว่างทางเดินดีมาก สมกับเป็นอันซีนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นภาพที่สวยงามมาก มี texture หรือพื้นผิวที่สวยงาม เลยต้องเอากล้องมาเก็บภาพนิ่งไว้ ตรงนี้น่าจะเป็นท่าเรือที่คอยรับนักท่องเที่ยวได้ล่องเรือเที่ยว แต่ช่วงนี้น้ำลด เรือเลยเข้ามาจอดรับนักท่องเที่ยวไม่ได้ อย่างงั้นก็ขอเข้าไปเก็บภาพนิ่งไว้สักหน่อย วิวจากตรงนี้ก็สวยงามมากเลย พาเดินกันต่อไป ช่วงนี้ก็จะเป็นที่โล่ง จะเห็นพื้นที่ป่าได้ไกลสุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียว เจอหอคอยจุดชมวิว มุมสูงเข้าให้แล้ว อย่างนี้ต้องขึ้นไปชมวิวกันหน่อยแล้ว ขึ้นมาแล้วต้องร้องว้าว ณ จุดนี้มุมสูง มองได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียว แน่นอนครับต้องเก็บภาพนิ่งแล้ว เก็บภาพเรียบร้อย คราวนี้ก็จะพาไปเที่ยวจุดเช็คอินสุดฮิตของปราณบุรี ตามมาเลยครับ บรรยากาศริมทะเลแบบนี้ คงเดาไม่ยากใช่ไหมครับว่าจะไปที่ไหน แน่นอนที่สุดต้องเป็นที่นี่ เห็นต้นตาลสามต้น ใช่แล้วครับ ชายหาดปากน้ำปราณบุรี หรือหลายคนบอกว่าหาดไมอามี่เมืองไทย คือสวยเหมือนหรือคล้ายๆนะครับ อ้าวดีเพื่อนจอร์จสบายดี
ไปดีครับ
ดีเจจอร์จชูชัย ดีเจชูชัยรักโลก ดีเจเก่าเลดบี
มีโอกาสแวะมาปราณบุรีขอเชิญนะครับที่นี่ที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเลย
ชาโหล
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไมจีซาลอนแอนด์บาร์เบอร์ค่ะยินดีต้อนรับนะคะอยู่แถวสี่แยกปราณบุรีนะคะถ้าสมมติว่า สะดวกมาก็มาได้เลยนะคะที่นี่มีทั้งดัด volume ปลายนะคะยืดผมทำสีราคาพิเศษถ้ามาในนามของพี่อ้อนะคะ ค่ะ
เครื่องมือครบครับโอ้โห
เครื่องมือระดับตำนานครับแต่ตัดระดับตำบล
ระดับอบตไม่ไม่นะครับระดับโปรครับระดับเมโปร
ถ้าไปใครมาก็ผ่านไปได้นะครับมาทักทายได้ แวะมาแจมกัน โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ยังเหงาๆอยู่ที่บ้าน ออกมาข้างนอกบ้างอยู่ตั้งหลายปีแล้วไม่เบื่อไง
ดีเจจอร์จชูชัยรักโลก
เย้
จอร์จเลดบีนะ